สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะจับข่าวคุยกับยุ้ยปิยฉัตรกรุณานนท์นะคะ เราพบกันที่นี่ค่ะ สถานีโทรทัศน์ SuwannabhumiTV ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยนะคะ 3 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่มมีนัดกันนะคะ พูดคุยข่าวสารบ้านเมืองโดยเฉพาะการเมืองเศรษฐกิจสังคมค่ะ วันนี้วันจันทร์เริ่มต้นสัปดาห์ 15 มกราคม 2567 นะคะ จับข่าวคุยวันนี้จะว่าด้วยเรื่องของ อภิมหาเมกะโปรเจกต์ นิรันดร์การนะนิรันดร์การนี้ฉันต่อเติมเองนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นโครงการอภิมหาเมกะโปรเจกต์จริงๆนะคะ จะว่าไปแล้วเนี่ยเป็นโครงการของรัฐบาลที่หมายมั่นปั้นมือว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจมหภาคเลยนะคะ ดิฉันกำลังพูดถึงโครงการ Land Bridge ค่ะ ซึ่งเป็นโครงการสะพานเศรษฐกิจเชื่อมระหว่างฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันนะคะ วงเงินเนี่ยล้านล้านบาทนะคะ เฟสแรกก็ปาเข้าไป 5 แสนล้านบาทแล้ว จะว่าไปแล้ว ใหญ่กว่าโครงการ 10,000 บาทดิจิทัลวอลเล็ตอีกนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยที่ว่าจะใช้เงินกู้เนี่ยพรบกู้เงินเนี่ยนะคะ5 แสนล้านบาทนะคะมาแจกเงินคนละหมื่นคนละหมื่นเนี่ยนะอันเนี้ยยิ่งกว่าอีกนะคะเป็นโครงการด้านคมนาคมระดับประเทศและระดับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยก็ว่าได้ คือถ้าพูดถึงโครงการ Land Bridge เนี่ยค่ะหลายๆคนอาจจะเพิ่งมาได้ยินนะคะก็ตอนที่เขามีการอภิปรายเรื่องของพรบงบประมาณที่ผ่านมานะคะ ทีนี้ Land Bridge คืออะไรเกริ่นให้ฟัง สั้นๆง่ายๆกระชับก่อนโครงการ Land Bridge เนี่ยนะคะคือสะพานเศรษฐกิจค่ะเป็นโครงการขนาดยักษ์ใหญ่เลยนะเพื่อพัฒนาสะพานข้ามทะเลเชื่อมทะเลฝั่งอันดามันกับฝั่งอ่าวไทยนะคะก็คือจังหวัดระนองที่ฝั่งอันดามันและจังหวัดชุมพร อยู่ฝั่งอ่าวไทย ซึ่งปกติแล้วอะค่ะประเทศไทยของเราเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าหลับตานึกภาพเนี่ยเราจะมีภาคใต้เป็นรูปขวานทองใช่ไหมคะก็จะมีทะเลฝั่งอ่าวไทยทะเลฝั่งอันดามันทีนี้เวลาที่จะล่องเรือเนี่ยถ้าเกิดจะข้ามไปอะค่ะมันจะต้องไป เหมือนกับมันจะข้ามฝั่งจากอ่าวไทยไปอันดามันแบบนี้เลยไม่ได้แบบเส้นสีน้ำเงินอย่างเงี้ยมันจะต้องอ้อมจากท่าเรือระนองใช่ไหมคะอ้อมลงมาที่ช่องแคบมะละกาด้านใต้สุดของมาเลเซียเนี่ยแล้วก็ค่อยไปอีกฝั่งหนึ่งเช่นเดียวกันจากท่าเรือชุมพรเนี่ยถ้าจะไปฝั่งอันดามันที่ระนองมันก็ต้องอ้อมมานะอ้อมขวานทองมาเนี่ยนะคะแต่ว่าโครงการนี้ค่ะจะเป็นโครงการที่ จะทำให้การขนส่งนะคะ จะสามารถข้ามจากทางฝั่งอ่าวไทยไปฝั่งอันดามันสลับฝั่งอันดามันข้ามไปฝั่งอ่าวไทยได้เลยนะคะแต่ว่ามันก็ต้องมีการสร้างโครงข่ายที่แบบ โอ้อภิมหาเมกะโปรเจกต์จริงๆอ่ะไม่ว่าจะเป็นขนส่งทางรางรถไฟระบบรางคู่การสร้างมอเตอร์เวย์นะถนนระหว่างระนองชุมพร ยังไม่นับการสร้างท่าเรือน้ำลึกอีกนะคะ เห็นไหมคะ ทั้งสองฝั่งนะเฟสหนึ่งเนี่ยเขาประมาณการลงทุนไว้ว่าใช้เงินประมาณ 520,000 กว่าล้านนะคะ เฟส2ปาเข้าไปแสนกว่าล้านนะคะคือถือว่าเป็นอภิมหาเมกะโปรเจกต์จริงๆอ่ะแล้วรัฐบาลเนี่ยก็หมายมั่นปั้นมือว่าจะสร้างเศรษฐกิจนะคะระดับมหภาคทำให้คนที่นั่นนะคะมีการสร้างงานสร้างอาชีพนะคะแล้วในขณะเดียวกันนายกเศรษฐาทวีสินค่ะก็ เอาโครงการนี้ ไปขายเป็นเซลแมนไปขายยังต่างประเทศเวลาที่ไปประชุมณที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่ญี่ปุ่นล่าสุดก็ไปสวิตก็จะเอาโครงการนี้แหละไปขายว่าประเทศไทยเราเนี่ยน่าลงทุนนะคะทีนี้ปัญหาคือ มันจะประหยัดเวลามันจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจไทยได้จริงหรือไม่นะคะเดี๋ยววันนี้จะพูดคุยกับดร.สามารถราชพลสิทธิ์ค่ะท่านเป็นอดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อดีตรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครอดีตสสปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคประชาธิปัตย์นะคะแต่ว่าก็เฝ้ามองทางการเมืองอย่างใกล้ชิดในปัจจุบันนี้นะคะสวัสดีค่ะดร.สามารถคะ
สวัสดีครับคุณปิยฉัตรคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านครับ
ค่ะจะว่าไปแล้วโครงการนี้ก็เป็นที่อื้ออึงกันเลยนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยในการพิจารณาเรื่องของพรบงบประมาณฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลเนี่ยก็มีการถกเถียงกันฝ่ายค้านโดยคุณสิริกัญญาก็มองว่าอุ๊ยมันข้อมูลมันยังไม่ชัดเจนเลยสนข.ซึ่งเป็นเจ้าภาพโครงการนี้ก็ยังตอบคำถามไม่ได้ว่ามันจะคุ้มค่าจริงหรือไม่นะคะในขณะเดียวกันสภาพัฒน์นะก็เป็นอีกผลการวิจัยว่ามันจะไม่คุ้มค่าในขณะที่รัฐบาลก็บอกว่าคุ้มค่าอะไรแบบนี้ค่ะในมุมมองของดร.สามารถเห็นว่าเขียนใน Facebook เป็นคำถามที่น่าสนใจอะค่ะว่ามันจะสามารถประหยัดเวลาได้จริงหรือไม่ช่วยขยายความหน่อยค่ะว่าโครงการนี้
ครับ
ถ้ามันมี ข้อดีอย่างที่รัฐบาลเขาบอกว่ามันจะกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ถ้าเรามองต่างประหยัดเวลานี่มันมีนัยยะยังไงว่าสำคัญมากๆเลยกับโครงการนี้ค่ะ
ครับคุณปิยฉัตรครับผมได้ยินเสียงนะแต่ไม่ค่อยชัดนะครับแต่จับประเด็นได้นะครับ
อ๋อ คะ
เรื่องการประหยั่ดเวลานะครับผมว่าช่วยเจ้าที่ทำให้เสียงก็ดังกว่านี้นะฮะเสียง
ใช่ๆได้ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตให้เจ้าหน้าที่เร่งเสียงของพี่ยุ้ยนิดหนึ่งนะคะ
ไม่ นะครับ
เริ่มชัดขึ้นหรือยังคะดร.
ชัดขึ้นแล้วครับชัดขึ้นแล้วครับ
สามารถ โอเค ก็คือว่าโครงการนี้
เรื่องการประหยัดเวลานี่ผมเป็นห่วงฮะว่าประหยัดได้จริงหรือไม่ระยะทางนั้นสั้นกว่าแน่เมื่อเทียบกับช่องแคบมาลากานะครับที่ต้องไปอ้อมทางโน้น
ใช่ ที่ต้องอ้อม ใช่
เลยเปลี่ยนมาใช้แลนบริดจ์ระหว่าง ระนองกับชุมพรนะครับ
ค่ะ
สั้นกว่าแน่แต่ผมมั่นใจเรื่องเวลาเพราะว่าการขนถ่ายสินค้าทั้งขนถ่ายจากเรือไปสู่รถไฟไปสู่รถบรรทุกไปสู่ท่อน้ำมันท่อก๊าซธรรมชาติ
อืม อืม
แล้วฝั่งนู้นก็ต้องถ่ายจากรถไฟจากรถบรรทุกไปลงเรืออีกครับมันสองต่อฮะสุดท้ายเวลาผมไม่มั่นใจแล้วค่าใช้จ่ายอาจจะแพงกว่าด้วยอีกถ้าเป็นอย่างนี้ก็เป็นห่วงว่าแล้วเรือที่ไหนจะมาใช้บริการเลยครับเพราะเรือเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดถ้ามีเรือมากโอกาสคุ้มทุนก็จะมากครับ
อืม ค่ะ อืม อืม อืมอันนี้แบบอธิบายแบบง่ายๆเลยก็คือดรมองว่าเอาล่ะถ้าเราจะเหมือนกับเราจะทำทางลัดอย่างที่คนอื่นเขามองกันเนี่ยว่ามันเป็นทางลัดถูกไหมคะคือจากชุมพรไประนองระนองไปชุมพรฝั่งอ่าวไทยฝั่งอันดามันแต่ว่าไอ้ระบบขนส่งอ่ะมันต้องสร้างหลายโปรเจกต์ถูกไหมคะแล้วทีนี้
ครับ มันมีสามโปรเจกต์ยักษ์ครับก็คือมีมอเตอร์เวย์
3โปรเจกต์ใหญ่ อืม ค่ะ1ละ
มีทางรถไฟทางคู่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีท่อส่งน้ำมันท่อส่งก๊าซครับ
อื
นะฮะ
ม
มี3โครงการหลัก3องค์ประกอบหลักตรงนี้นะฮะ
ค่ะค่ะ
ซึ่งวงเงินลงทุนนี่รวมทั้งท่าเรือทั้งสองฝั่งนะฮะทั้งฝั่งระนองฝั่งชุมพรด้วยนะครับ
ค่ะ
รวมทั้งหมดเนี่ยประมาณ1ล้านล้านบาทซึ่งเป็นเงินก้อนใหญ่มากรัฐบาลเองต้องการให้เอกชนมาร่วมลงทุนซึ่งผมเห็นด้วยครับ
อืม อืม
นะฮะเพราะเป็นถ้าเอกชนมาร่วมลงทุนเนี่ยเขาจะมีการบริหารจัดการที่ดีมีโอกาสทำกำไรได้ครับนะฮะแต่ว่าถ้าให้เขาลงทุนทั้ง
อืม อืม
100% ผมว่ายากที่เขาจะสนใจ นะครับ
อืมค่ะ
ถ้าเอกชนสนใจลงทุนเนี่ยฮะหมายความว่าโครงการนั้นจะต้องได้กำไร ถ้าเขาไม่สนใจผมเชื่อว่าเขาไม่ลงทุนแน่ถ้าเขาหมายความว่าโครงการนั้นไม่มีกำไรแน่ฮะเรือจะมาใช้บริการน้อยนั้นคำตอบอยู่ที่เอกชนซึ่งเวลานี้เนี่ยนะจากการศึกษาสนข.เนี่ยเขามองว่า
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ถ้าเอกชนลงทุนเนี่ยฮะจะมีกำไรเนี่ยจะมีผลตอบแทนทางด้านการเงินเนี่ยประมาณ 8% กว่าๆนะครับแต่ถ้าผลตอบแทนทางด้านเศรษฐกิจต่อประเทศชาติต่อพี่น้องประชาชนมา
อืม
17% เศษครับ
ค่ะ
นะฮะ
ถ้าเรามองในฐานะประชาชนคนหนึ่งจากการที่ศึกษาหรืออาจจะได้อ่านข้อมูลอะไรแบบนี้เนี่ยมันมีประเด็นที่น่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของผลการศึกษาก่อนที่จะดำเนินโครงการน่ะค่ะเพราะว่ามันมีสองที่2หน่วยงานอย่างหน่วยงานสนขเนี่ยเขาบอกว่าคุ้ม
นะ
แต่หน่วยงานสภาพัฒน์ที่ไปจ้างทางจุฬาลงกรณ์เนี่ยนะคะมาวิจัยเขาบอกว่ามันไม่คุ้มนะคือเหมือนกับข้อมูลเนี่ยมันไม่ตรงกัน
ถูกต้องครับ
อันนี้เนี่ยมันเป็นจุดใช่มันขัดแย้งกันตรงนี้เนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดูแล้วมันจะ
ขัดแย้งกัน
เริ่มได้ไหมคะในมุมมองของดร
สนข. เนี่ยนะฮะเขาเป็นเจ้าของโครงการนะฮะทำตามคำสั่งของกระทรวงคมนาคมเป็นโครงการของเขาเขาไม่ได้ทำการศึกษาเองเขาจ้างบริษัทที่ปรึกษา
อืม
มีหลายบริษัทนะ
อืม
5-6 บริษัทที่ทำการศึกษากัน
ค่ะ
นะฮะส่วนสภาพัฒน์ในจ้างจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทำการศึกษา
ค่ะ
ซึ่งการศึกษาก็เวลาต่างกันไม่มากนั้นนะฮะจุฬาศึกษาเสร็จประมาณปลายปี 2565 สนข.
อืม
กำลังศึกษาอยู่ฮะน่าจะใกล้แล้วเสร็จแล้วนะครับ
อืม อื
หลักๆก็คือ
ม
ผมว่าสมมติฐานในการ คาดการปริมาณเรือในอนาคตนี่อาจจะไม่เหมือนกันครับ
อื
แต่
ม
สูตรที่เขาใช้ในการคาดการณ์นี่เข้าใจว่าน่าจะเหมือนกัน แต่ตัวแปรค่าตัวแปรต่างๆที่เอาไปแทนในสูตรเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันครับ
ค่ะ
ผลถึงออกมาไม่เท่ากัน
ค่ะ อื
เช่นปริมาณเรื่องการประมาณการประหยัดเวลานี่อาจจะต่างกันก็ได้ครับ
ม อืมค่ะ
นะครับและค่าใช้จ่ายก็ต่างกันก็ได้ครับ
คือถ้าเกิดว่าจะอธิบาย อ๋อค่ะถ้าจะอธิบายแบบให้ชาวบ้านเขาแบบเหมือนกับเวลาที่เราลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราก็จะต้อง ให้ได้กำไรถูกไหมคะไม่มีใครอยากจะขาดทุนแต่ว่าโครงการเนี้ยสิ่งที่เราจะต้องรู้ว่ามันจะทำกำไรให้เราอะ ต้องรู้อะไรบ้างคะให้ความรู้กับประชาชนหน่อยค่ะดรเป็นข้อๆเลยก็ได้
ต้องรู้ว่าเรือมาใช้บริการมากน้อยแค่ไหนครับเก็บค่าผ่านทางได้แค่ไหนนะครับ
อื ม อืม
หลักๆมีเนี่ยนะครับ นอกจากนั้นก็
ค่ะ
มีผลประโยชน์มีธุรกิจเกี่ยวเนื่องอีกไหมครับ เรื่องโรงงานอุตสาหกรรมปิโตรเคมีต่างๆนะฮะถ้าผู้ลงทุนเนี่ยเขาต้องการรายได้มากที่สุดครับ
อืม
และเขาจะไม่เชื่อผลการศึกษาของเราไม่ว่าจะเป็นของสภาพัฒน์หรือของสนค
อืม
เขาจะทำการศึกษาเองครับ
อื
นะฮะว่าเขาลงทุนแล้วจะได้กำไรคืนหรือไม่ครับ
ม ค่ะ
นะฮะเป็นอย่างนั้นครับ
ค่ะก็แสดงว่าสิ่งที่เราต้องรู้ชัดๆคือเหมือนกับว่าก่อนจะทำเนี่ยมันก็ต้องให้ประชาชนหรือว่าคนในพื้นที่เนี่ยรู้ก่อนว่าเขาจะทำอะไรบ้างและจะมีเหมือนกับเงินหลั่งไหลเข้ามาแค่ไหนหนึ่งก็คือปริมาณเรือเขาจะย้ายจากช่องแคบมะละกามาใช้ของเราจริงหรือไม่มากน้อยกี่ลำใช่ไหมคะประเภทสินค้าจุดหมายปลายทางแล้วก็มันจะประหยัดค่าใช้จ่ายให้กับคนขนส่งจริงหรือเปล่าอันนี้คือทั้งหมดที่ต้องตอบให้ได้ใช่ไหม
ครับแต่คนในท้องที่ก็ได้ประโยชน์อย่างอื่น เช่นมีงานทำมีการจ้างงานเพิ่มขึ้นเช่นที่สนค.เป็นการจะมีการจ้างงานเพิ่มขึ้นเกือบ
อืม อืม
300,000 คนนะครับ มีธุรกิจเกี่ยวเนื่องต่างมีการท่องเที่ยวอะไรก็คนในพื้นที่จะมีรายได้มากขึ้น
อืม
คนไทยก็หลั่งไหลไปทำงานที่นั่นมากขึ้นครับนะฮะ
อืมค่ะก็ต้องเป็นข้อมูลที่เอามาประมวลกันอุ๊ยนี่ยังไม่รวม EIA เลยนะการทำ EIA กับการทำประชามตินะ
EIA เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากครับ EIA
เออ
EHIA ผลกระทบสิ่งแวดล้อมและสุขภาพนะครับ ตรงนี้สำคัญมากจริงๆนะครับ อย่าลืมว่าแลนด์บริดจ์โครงการที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นกระบี่ขนอมสตูลสงขลาที่ล้มเหลวที่ถูกพับไปก็เพราะว่าเรื่อง
อืม
EIA ครับ ประชาชนในพื้นที่ไม่ยอมรับ
อืม
โดยเฉพาะการก่อสร้างท่าเรือน้ำลึกครับ
ค่ะๆ
นะฮะถ้าจำได้กระบี่ขนอมนี่ฮะเราสร้างถนนตรงกลางเสร็จแล้วครับ 133 กิโลเมตรใช้เงินไป 3,500 ล้านบาท ที่ชาวบ้านเรียกว่าถนน Southern Seaboard นะฮะ
อื
เว้นพื้นที่ตรงกลางไว้เกาะกลางไว้ถึง
มอืม
200 เมตรครับ
ๆค่ะ
ไว้สร้างรถไฟทางคู่ไว้สร้างท่อส่งน้ำมันท่อส่งก๊าซครับ วันนี้ก็ทิ้งร้างอยู่ตรงนั้นครับใช้ได้เฉพาะถนนอย่างเดียว
อืม อืม ค่ะ
ก็น่าเสียดายมากๆ จะสร้างท่าเรือที่กระบี่ฝั่งอันดามัน ฝั่งอ่าวไทยจะสร้างที่ขนอมก็สร้างไม่ได้
อา
ก็ย้ายให้สูงขึ้นมาอีกครับ
อืม
ฝั่งอันดามันย้ายขึ้นมาที่ทับละมุพังงา
อืม อืม
ฝั่งอ่าวไทยย้ายจากขนอมมาที่สิชล ก็ไปไม่รอดเช่นเดียวกันครับดังนั้นเรื่อง EIA ที่คุณยุ้ยพูดเมื่อสักครู่เป็นเรื่องสำคัญมาก
อืม เออ ค่ะ
ต้องศึกษาให้ถี่ถ้วนให้ละเอียด
อืม
และชี้แจงเอาข้อเท็จจริง ชี้แจงแก่พี่น้องประชาชนครับ
ค่ะ ในการที่มีคณะกรรมาธิการศึกษาโครงการแลนบริดจ์เนี่ยนะคะที่ล่าสุดเนี่ยพรรคก้าวไกลเขาก็ลาออกไปละ4คนเพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่อยากเป็นตรายางที่จะให้โครงการนี้เนี่ยมันลงมติโดยที่ข้อมูลมันยังไม่แม่นยำเนี่ยนะคะ เรื่องของ ทางการเมืองเนี่ยค่ะคือในมุมมองที่เรามองไปอ่ะคณะกรรมาธิการในการศึกษาเนี่ยค่ะคิดว่าเราได้คำตอบในมุมของดร.สามารถ มันเพียงพอไหมคะหรือว่ามันได้แค่กี่เปอร์เซ็นต์
กรรมาธิการก็มีเวลาสั้นๆประมาณ90วันฮะจะไปลงรายละเอียดไม่ได้สภากำลังนี่ไปสู้ทางสนคไปสู้สภาพัฒน์ไม่ได้ครับ
สามอืม อืม อืม
ทางนู้นก็จ้างคนมาศึกษาและกรรมาธิการมีสสนะฮะมีผู้เชี่ยวชาญมีผู้ทรงคุณวุฒิทางข้างนอกไปร่วมบ้าง
ค่ะ
เวลาสั้นๆคนน้อยทำไม่ได้ครับนอกจากไปทบทวนการศึกษาเก่าที่เขาทำไว้แล้วครับนะครับ
อืมค่ะ
ลงรายละเอียดไม่ได้เลยครับนะฮะเพราะฉะนั้นตรงไหนที่เห็นว่ายังไม่ชัดเจนก็ต้องถามไปที่สนคนะครับ
แล้ว อืม ค่ะ
ถามว่าตรงนี้ทำไมเป็นอย่างนั้นให้เขาชี้แจงให้เขาทำละเอียดมาฮะ
อืม ค่ะ
นะครับต้องเป็นอย่างนั้นแต่เราไว้หวังผลการศึกษาของกรรมาธิการไม่ได้ครับ
ไม่ได้ใช่ไหมแต่ว่าทางกรรมาธิการฝั่งฝ่ายค้านใช่ไหมคะก็คือพรรคประชาธิปัตย์เองเนี่ยก็เหมือนกับ
ครับ
มีมันก็มีที่คนที่รู้สึกว่าเห็นด้วยส่วนหนึ่งแต่ว่าอย่างฝั่งก้าวไกลอืมอืมค่ะ
คือวันนั้นอย่างนี้ครับคุณยุ้ยเนี่ย ผมได้รับเชิญให้เข้าประชุมวันที่ 12 มกราคมเป็นครั้งแรกให้ผมเป็นที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการด้วยแต่ผมได้รับเชิญให้เข้าไปร่วมประชุมเป็นครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายด้วยครับครั้งที่
อ้อๆๆ
10อะฮะ
<chuckles>
นะฮะผมให้ความเห็นทำนองนี้ไปนะครับ
ค่ะ อาก็คือเหมือนกับเป็นการถาม
ก็มีก็ได้เห็นการลาออกนะของบางท่านก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่ลาออกนะฮะเขาบอกว่าไม่ต้องการเป็นรายอย่างนะ
อืม ค่ะ อืม
ที่จริงถามว่าจำเป็นต้องลาออกไหมก็ไม่ต้องลาออกก็ได้เขาถูนความเห็นมันก็ได้หรือลงมติไม่เห็นด้วยก็ได้กับรายงานนี้ครับ
อืม อืมมันก็เลยมีมุมการเมืองที่ทำให้ต้องได้วิพากษ์วิจารณ์กันอีกเนี่ยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าถามดรในฐานะที่ได้เข้าไปประชุมหรือว่าเป็นที่ปรึกษาเอาครั้งเดียวก็ยังดีเนี่ยนะคะเราได้ความกระจ่างหรือเรายังต้องการข้อมูลใดที่อยากจะให้สนขเนี่ยได้บรรยายหรือชี้แจงอีกอะคะดร
ก็เท่าที่ผมดูวันนั้นนะได้เข้าไปร่วมนะฮะช่วงเวลาสั้นๆนะฮะแล้วเป็นครั้งสุดท้ายนะครับก็เห็นว่าเรื่องนี้เรื่องการประหยัดเวลาเนี่ยฮะผมว่าเป็นสิ่งที่สนข.ต้องอธิบายให้ละเอียดให้ถี่ถ้วนให้กระจ่างให้ได้ครับนะฮะประหยัดได้อย่างไรที่ผมทราบว่ารัฐบาลเขามีหลักการที่ว่าไม่ต้องการใช้แลนบริดจ์เป็นทางผ่านอย่างเดียวต้องการสร้างเป็นคลังสินค้าคลังน้ำมันโรงกลั่นน้ำมันมีโรงงานอุตสาหกรรมมีนิคมอุตสาหกรรมมีคนมาลงทุนตรงนี้ฮะเช่นแปรรูปสินค้าเป็นต้นนะฮะ
อา ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม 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 ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะมอเตอร์เวย์ไม่ใช่เฉพาะทางรถไฟหรือท่อส่งน้ำมันนะฮะจะมีพวกนี้ขึ้นมาเพราะเอกชนต้องลงทุนมากกว่านี้มากกว่า1
อืม
ล้านล้านนะครับ
อืมใช
ซึ่งตรง่นี้ต้องคิดต่อว่าเป็นไปได้หรือไม่
ค่ะ
ก็จะทำเหมือนตรงนั้นเน่ยเป็นแหล่งกระจายสินค้านะครับ
อื
เรือมาก็ไม่ต้องเสียเวลามารับสินค้าไปเลยก็เหมือนสั่งสินค้าอยู่ที่นั่นเลยอย่างนี้นะฮะ
ม ค่ะ อืมมันก็มีทั้งข้อดี
ซึ่งหลักการมัน
อา
ไม่เหมือน แลนบริดจ์ทั่วไปที่เป็นทางผ่านเป็นการขนส่งเชื่อมระหว่างทะเลหรือมหาสมุทรทั้งสองฝั่งครับ
อ๋ออันนี้มันจะเหมือนกับพิเศษคือมันเหมือนจะเป็นฮับเลยอะใช่ไหมคะ
เขาต้องการทำอย่างนั้นแต่ผมดูแล้วมันจะทำได้ใครจะมาลงทุน
อืมอืม อืม
สร้างคลังสินค้าคลังน้ำมันโรงกลั่นน้ำมันต่างๆนะครับตรงนี้นะฮะ
อืมค่ะ
เอกชนที่ลงทุนสร้างมอเตอร์เวย์สร้างทางรถไฟสร้างท่อส่งน้ำมันเขาต้องลงทุนพวกนั้นด้วยหรือไม่
อืมต้องมีค่าใช้จ่าย
นะตรงนี้เป็นคำถามที่
อืม
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องชี้แจงให้ชัดเจนว่าสร้างแล้วเนี่ยมันเป็นไปได้จริงมันมีโอกาสที่เรือจากช่องแคบมาลากาช่องแคบซุนดาช่องแคบลอมบอกใกล้ๆอินโดนีเซียฮะ
ค่ะ อืม อืม
จะเปลี่ยนมาใช้ที่นี่ฮะต้องเห็นตรง่นี้ชัดเจนครับ
จะย้ายมาใชๆ ค่ะโอ้โฮก็ท้าทายนะ
คือผมไม่ได้ค้านโครงการนี้เลยไม่ได้คัดค้านเลยนะฮะ
ค่ะๆ
ผมอยากให้เกิดด้วยซ้ำไป
อื
นะฮะแต่ว่า
มๆๆค่ะ
ข้อมูลเหล่านี้ต้องชัดเจน
ต้องชัดเจน
รัฐบาลจึงสามารถจูงใจเอกชนมาร่วมลงทุนได้ครับ
ค่ะพอพูดถึงรัฐบาลนายกที่จะจูงใจคนมาร่วมลงทุนเนี่ยดรสามารถเห็นมองยังไงคะกรณีที่นายกเศรษฐาทวีสินก็ไปหลายประเทศแล้วก็ยก โครงการนี้นะคะเหมือนกับเอาไปขายด้วยนะเนี่ยล่าสุดก็ไปที่สวิตเซอร์แลนด์ใช่ไหมคะก่อนหน้านี้ก็ไปญี่ปุ่นแล้วก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีแลนด์บริดจ์เป็นโครงการเนี่ยยิ่งใหญ่เลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ยังไม่ชัดเจนเหมือนกับเรายังตั้งไข่กันอยู่มองยังไงคะกรณีนี้
ผมว่าท่านก็ทำหน้าที่ถูกต้องเลยครับก็ไปขายโครงการนะฮะไปทำรถโชว์ไปทำ
อืม อืม
Market Sounding ถามว่ามีใครสนใจไหมนะฮะแต่ข้อมูลเนี่ยที่เตรียมไปเนี่ยจะต้องชัดเจนฮะผมไม่ทราบท่านจะพูดรายละเอียดแค่ไหนนะครับข้อมูลต่างๆเนี่ยมันต้องชัดเจนมากนะฮะ
อืม อืม ค่ะค่ะอ่า
นะครับแล้วก็ผมว่าถ้าท่านสามารถดึงเอกชนมาให้ร่วมลงทุนได้ก็เป็นการดีฮะเป็นการประหยัดเงินของภาครัฐได้ครับ
อืม ค่ะเอาล่ะถ้าเราสามารถดึงเอกชนได้เป็นการดีแน่นอนนะคะแล้วในมุมของการทำประชามติตอนนี้เนี่ยก็มีการขยับเขยื้อนจากชาวบ้านแล้วนะเครือข่ายอย่างเครือข่ายรักพะโต๊ะอะไรแบบเนี้ยเขาก็ค้านแลนด์บริดจ์กัน คิดว่าอันนี้มันจะเป็นด่านที่ยากอีกด่านหนึ่งของรัฐบาลไหมคะดรสามารถ
ผมคิดเช่นนั้นครับที่ผมเรียนให้ทราบตั้งแต่ตอนต้นแล้ว แลนด์บริดจ์ตั้งแต่กระบี่ขนอมสตูลปากบารานะฮะจะไม่ได้ปากบารานะฮะ
อืม อา
มีการศึกษา EHIA และมีการออกแบบเบื้องต้นแล้วก็ทำไม่ได้ครับ
อื
ปากบารามาเชื่อมกับท่าเรือน้ำลึกสงขลาแห่งที่2ทำไม่ได้การรถไฟก็ออกแบบรถไฟทางคู่ไว้แล้วครับ140กว่ากิโลเมตรก็ทำต่อไม่ได้ครับมีปัญหาถ้าคนในพื้นที่ไม่เห็นด้วย
ม ค่ะ จบเลยเนาะ
ไม่ว่าโครงการจะดีอย่างไรก็ตาม
อื
โอกาสเกิดจะน้อยมากครับเพราะฉะนั้น
ม ค่ะอืม
เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ต้องชี้แจงให้เห็นว่ามีผลกระทบเกิดขึ้นอย่างไรนะครับจะลดผลกระทบได้อย่างไรหรือไม่ครับ
ค่ะ ค่ะ ถามเป็นความรู้
จำเป็นต้องเอาข้อมูลข้อจริงมาพูดไปชี้แจงต่อพี่น้องประชาชนให้ได้ครับ
อืม หนึ่งเรื่องข้อมูลสำคัญสุดท้ายนี้ขอทราบไทม์ไลน์ของโครงการเนี้ยค่ะเดี๋ยวมันจะต้องไปผ่านอีกกี่ขั้นตอนแล้วประชาชนชาวบ้านเนี่ยควรจะติดตามอย่างไรบ้างคะในฐานะอืม
โครงการรัฐบาลก็ตั้งใจจะเปิดใช้ได้ในปี 2573 ปีนี้มันก็เหี่ยว6
ค่ะ
ปีข้างหน้า ซึ่งผมว่ายากครับ
ยากเนาะ
นะฮะ
อ๋อ
ยากครับ
ยากเนาะ
นะฮะก็จะมีการประมูลกันคิดว่าปีหน้ามั้งครับปลายปีหน้าหรือไงเลยฮะ
เออ อืม อืมประมูลปีหน้า
นะครับ การจะสร้างเสร็จในเปิดใช้ได้2573ผมว่ายากมากครับ
อุ๊ยแต่ว่าทำ
นะฮะ
EIA นี่ก็น่าจะเป็นปีเหมือนกันนะคะ
อ๋อใช้เวลานานครับ
เออ
EA ใช้เวลานานครับ
ใช่ค่ะอะเดี๋ยวก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปแต่ว่าวันนี้ต้องขอขอบพระคุณข้อมูลจากดรมากๆเลยนะคะอยากจะให้ดรได้เข้าไปประชุมเป็นครั้งที่2อีกจังเลยนะคะโอ้
นะฮะ คงก็เป็นครั้งสุดท้ายเลยครับ ครั้งสุดท้ายเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
สุดท้ายเหรอคะ น่าเสียดายจริง
หลังจากนี้กรรมาธิการก็ส่งรายงานนี้ไปที่ป่ระธานสภาเพื่อบรรจุการประชุมต่อไปในสภาผู้แทนก็สสทุกท่านก็มีโอกาสได้สอบถามได้เลยครับ
ใช เพื่อบรรจุแล้ว อาก็เดี๋ยวดู
สอบถามกรรมาธิการเนี่ย
อืม
ทำไมถึงอนุมัติรายงานนี้มามีความเห็นยังไงก็สอบถามละเอียดนั้นได้หมดครับ
อืม นี่คือไทม์ไลน์คงต้องติดตามกันหลายช็อตเลยล่ะนะคะกว่าจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างภายในปี 2572 อีก 6 ปีเอาดูสิโครงการเมกะโปรเจกต์นี้จะเกิดขึ้นได้หรือไม่นะคะวันนี้ขอบพระคุณข้อมูลจากดรสามารถมากๆเลยค่ะโอกาสหน้าที่มีเวลาสนทนากันอีกนะคะวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ด้วยความยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะโอ้ยิ่งใหญ่ค่ะคุณผู้ชมแล้วเป็นโครงการที่ ใช้เงินมหาศาลถามว่าลงทุนไปแบบนี้จะคุ้มทุนหรือไม่ยังเป็นคำถามที่เราต้องช่วยกันหาข้อมูลและช่วยกันตอบนะเพราะว่าเงินทุกบาทคือภาษีของคนไทยนะเอาพักสักครู่หนึ่งค่ะเดี๋ยวกลับมาจับข่าวคุยช่วงสุดท้ายค่ะ คุณผู้ชมคะสรุปคำถามที่ดร.สามารถถามไว้กับโครงการ Land Bridge นะคะว่ามันจะสามารถประหยัดเวลาให้กับการขนส่งได้จริงหรือไม่คิดดูนะคะจากการที่เราล่องเรือใช่ไหมคะแล้วก็อ้อมไปจากฝั่งอันดามันอ้อมไปอ่าวไทยนี่นะคะโดยผ่านช่องแคบมะลิกาซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นท่าเรือที่เหมือนกับดีที่สุดในภูมิภาคนี้แล้วเนี่ยนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะทำ Land Bridge มาแข่งเนี่ยนะคะ ดร.สามารถบอกว่าต้องตอบให้ได้ว่าไอ้การขนส่งเนี่ย จากเรือนะมาจอดที่ฝั่ง อ่าวไทยแล้วก็ต้องขนจากเรือขนของอะนะจากเรือไปที่รถไปที่รถผ่านรางรถไฟจากรถไฟเอาไปรถบรรทุกแล้วก็มาที่ฝั่งอันดามันเนี่ยนะคะมันจะเสียค่าใช้จ่ายมากกว่าการที่แบบล่องเรือถึงแม้ใช้เวลานานแต่ไอ้ตรงค่าใช้จ่ายเนี่ยมันจะคุ้มทุนหรือไม่อันนี้เป็นหนึ่งคำถามนะคะแล้วประหยัดเวลาจริงหรือไม่ในการขนส่งสินค้านะคะแล้วถ้าเกิดสมมติว่ามีบรรทุกน้ำมันมาแสนตันบรรทุกสินค้ามา 50,000 ตันมันจะใช้เวลานานแค่ไหนจากเรือมาเป็นรถอะไรแบบนี้นี่ก็เลยเป็นคำถามที่จะคุ้มหรือเปล่าแล้วมันจะประหยัดเวลาได้จริงหรือไม่ค่ะ ก็ต้องหาคำตอบกันนะคะวันนี้หมดเวลาของจับข่าวคุยแล้วค่ะเดี๋ยวพบกันในวันพรุ่งนี้เวลาเดิมวันนี้ทีมงานและยุ้ยปิยฉัตรสวัสดีค่ะ